สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ แล้วก็มาตาม แนวทางนะครับลาวสามัคคีกับสามัคคี VIP นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงให้เนาะแต่ว่าสามัคคีไม่ทันนะครับแต่ว่า VIP สามัคคี VIP นะครับผมลงไลฟ์สดให้นะครับ มีใครได้บ้างบ้างไม่รู้นะครับ ก็มาดูเนี่ยครับที่ผมลงให้เห็นไหมครับสามัคคี VIP ตอนที่ไลฟ์สดนะครับก็หลายๆท่านก็เข้ามาดูประมาณ200กว่าท่าน <coughs> ไม่ใช่สิ300นะครับ300กว่าท่านเนาะนะครับสำหรับแนวทาง ลาวสามัคคี ครับก็ ถือว่าแนวทางเนาะใครที่ได้ไปก็ ดีใจด้วยนะครับผมเน้นในที่เลข3เห็นไหมครับ เลข3ใครนำ3ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้าเนาะแต่ผลมันออก3 4นะครับมันออก4 6 5 4 6 5 3 4ครับก็93วิ่งโลดนะครับผมไม่ได้จับวินให้นะครับ <coughs> ก็ ติดไป3930ออก34ก็ออกเบียดกันเลย ก็วันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางใหม่เลยเนาะนะครับสำหรับ วันที่3กับวันที่3เดือน4นะครับพ.ศ. 2568นะครับ ก็มาเข้ากันเลยเนาะลาวสามัคคี ลาวสามัคคีแล้วก็ สามัคคี VIP นะครับ ก็2แนวทางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดู สามัคคีนะครับสามัคคีวันนี้เลขเด่น เอาชุดวินก่อนเนาะ36571นะครับ36571ชุดวินนะครับ36571นะครับชุดเลขเด่น เลขเด่นยังติดเลข3อยู่นะครับอันนี้ผมให้3กับ6 3กับ6 3 6ก็ จับที่เลข3นะครับเน้นที่เลข3ตัวเดิมนะครับใครชอบเลข6จับที่เลข6นะครับก็6 5 6 7แล้วก็6 1ส่วน3ก็3 5 3 7 3 1ก็ระวัง3 6ด้วยเนาะแต่วันนี้ผมจับ3 6นะครับเว้น3 3 5นะครับ เน้นที่เลข3นะครับ ก็จับไปที่36เลยนะครับเลขเด่นมาด้วยกัน ดู37 31เติมไปเลยนะครับ35นะครับเพราะว่า พอผมตัดผมไม่จับแล้วบางทีมันออก ชอบออกด้วยตัวที่ผมไม่จับ นะครับ เลขเด่นนะครับ ผมยังเน้นในที่เลข3นะครับ แต่วันนี้ผมคิดว่าตัวที่น่า ลุ้นที่สุดก็คือ2ชุดนี้นะครับ36แล้วก็31ครับ36กับ31นะครับ ส่วน3ตัวให้2ชุด จับได้ให้ที่6 3 1 5 3 1ตัวนี้นะครับ3ตัว หรือใครจะวินเอาเลยก็ได้นะครับสำหรับแนวทางเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ ส่วนเลข6ที่ผมไม่ได้จับก็จับเหมือนกันนะครับก็จะเป็น63นะครับ63แล้วก็จะเป็น65 67 61กลับไปกันต่อที่สามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP ชุดวิน 7 2 5 6 1 7 2 5 6 1 แล้วก็ส่วนเลขเด่น ได้เลข 7 กับเลข 2 ได้เลข 7 กับเลข 2 นะครับ วันนี้ผมเน้นที่เลข 7 ครับเน้นในที่เลข 7 ก็จับไปเลยครับ 7 2 7 5 7 6 7 1 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมจับให้ที่6 7 2 6 7 2แล้วก็ 6 7 1 สองแนวสองชุดนี้นะครับ ก็จับมาในชุดวินเลยก็ได้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็มี 72 แล้วก็ 71 เน้นในที่เลข 7ใครชอบเลข 2 จับที่เลข 2 นะครับ ก็จะเป็น 25 26 แล้วก็ 21 นะครับ 27 ประกบมาด้วยกัน ส่วนท่านที่ถามเอาวินรวมเนาะก็เรียกว่าวินพิเศษ ก็มีแค่เลขเด่นมารวมกันนะครับ เลขเด่นมารวมกันก็คือ 2 แนวทางนะครับ สามัคคีกับสามัคคีบางทีมันสลับกันมานะครับ จากนั้นผมให้วินรวมไป 1 ชุดแล้วกันนะครับ ก็มี 36 72 ครับ 36 72 อันนี้เลขกำลังวันมันได้ ตามหลักแล้วกำลังวันมันได้ 5 กับ 7 มันติด 7 อยู่แล้วนะครับ เนี่ย 5 7 5 7 มีติดอยู่ 2 แนวทาง ตัวที่แปลกออกไปก็คือเลข 3 ที่ไม่มีนะครับ ก็ 36 จับแล้วนะครับ 32 ไม่มีมี 37 36 37 31 ไม่มี เลข7ก็ระวังเลข1นะครับฉะนั้นผมเติมเลข1เข้าไปชุดหนึ่ง ตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับเอาไปวินได้ ทั้ง2แนวทางเลยเป็นวินพิเศษ นะครับเป็นวินพิเศษ แต่ว่าใครไม่เอา1เติมก็เอาเลข5เติมนะครับ เพราะเลขกำลังวันมัน5กับ7นะครับ5กับ7ซึ่งมันมี7อยู่แล้ว ท่านก็เอา5 7ตั้งก็ใส่เลข เด่นเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าท่านไม่เล่นก็เล่นวินของเขาเลยก็ได้นะครับวิ่งรูดตามนี้เลยนะครับตามที่ผมวางแนวทางให้นะครับ เพราะว่าวินพิเศษมันคือมันรวมทั้ง2แนวทางนะครับทั้งสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP มารวมฉะนั้นตัวที่ผมจับเป็นไหมก็จับที่เลข1เนี่ย31ตัวที่ผมเน้นให้72 71ก็มี1กับ2ฉะนั้นผมก็เลยเติมเลข1เข้าไปนะครับ ก็ระวังเลข1เพราะว่ามันไม่ เลข5มันก็มีนะครับ75 35มันอยู่ในวินอยู่แล้วนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับกับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่3เดือน4พ.ศ. 2568นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับส่วนดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เดี๋ยวผมลง ต่อจากสามัคคีให้นะครับ แต่ว่าใครได้ดูคลิปก็ไลฟ์สด300กว่าท่านเนาะ น่าจะได้กันดาวโจนส์ VIP นะครับ เพราะว่ามันออก94วิ่งโลดมาทั้ง2ตัวเลยทั้ง9ทั้ง4แต่ว่าใครได้ดูคลิปดาวโจนส์มีใครได้ บ้างสำหรับ ดาวโจนส์ VIP คอมเมนต์ใต้คลิปสามัคคีก็ได้นะครับ <coughs> ครับก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ